สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้ก็พบกับวิชาภาษาไทยของครูอังสนานะคะ ภาษาไทยในวันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำนามนะคะ ซึ่งครูจะมาอธิบายประกอบกับใบงานที่แจกให้นักเรียนไปนะคะคำนาม คือนะคะคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนะคะ แบ่งออกเป็น 5 ชนิดนะคะคำนามแบ่งออกเป็น 5 ชนิดนะคะ 1. สามัญนาม 2. วิสามัญนาม 3. สมุหนาม 4. ลักษณะนาม 5. อาการนามนะคะมาดูกันเลยข้อ1นะคะสามัญนามนะคะ หรือคำนามทั่วไป ก็คือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของสถานที่ทั่วๆไปไม่เฉพาะเจาะจงนะคะจำไว้เลยว่าไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ อย่างเช่น เด็ก นักเรียน ครู พระ แม่ค้า แมว ไก่ กวาง นก หมู โต๊ะ ดินสอ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ ร้านค้า โรงเรียน จังหวัด ประเทศ นะคะ ไม่ได้เจาะจงเลย เพราะว่าเรียกรวมๆนะคะ ต่อไป 2 ก็คือ วิสามัญนาม วิสามัญนามหรือคำนามชี้เฉพาะ ชี้เฉพาะบอกเลยว่าเฉพาะนะคะ ก็คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงของคนสัตว์ สิ่งของสถานที่ เช่น ชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อจังหวัด ชื่อวรรณคดีไทย ชื่อถนนนะคะ ชื่อคนก็อย่างเช่น เอกพันธ์ กันกวี ณเดชน์ ยาย่า นะคะ อาจชื่อสัตว์นะคะ ก็อย่างเช่น ชื่อที่เราตั้งให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา อาจจะเป็นมูมูนะคะ และต่อไปเป็นชื่อของจังหวัด อย่างเช่น นครพนม กรุงเทพมหานคร มุกดาหารนะคะ ชื่อวรรณคดีไทย ทศกัณฐ์ สังทองนะคะ ชื่อถนน ก็อย่างเช่น ถนนสุนทรวิจิตร นะคะ ก็เจาะจงเราจะได้รู้นะคะว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะคะ สถานที่นี้เรียกว่าอะไรนะคะ นั่นแหละก็คือ วิสามัญนามนะคะ ต่อมาข้อ 3 สมุหนาม สมุหนามหรือคำนามบอกหมวดหมู่ ฟังดีๆนะคะ บอกหมวดหมู่ ก็คือบอกลักษณะของคน สัตว์ สิ่งของ สิ่งต่างๆ ที่อยู่รวมกันเป็นหมู่ เป็นกลุ่มๆนะคะ ต้องวางอยู่หน้าคำนาม นะคะ คำที่บอกหมวดหมู่ต้องวางอยู่หน้าคำนาม อย่างเช่น ฝูงปลา โอ้ ฟังแล้วเยอะเลยใช่ไหมคะ คณะลิเก กองทหาร กองมะม่วง ช่อดอกไม้ กลุ่มนักเรียน พวกเรา นะคะ นี่ก็คือสมุหนาม ต่อมาข้อ 4 ลักษณะนาม ก็คือคำนามที่บอกลักษณะของนามที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งจะตามหลังคำนามหรือจำนวน เพื่อแสดงรูปร่างลักษณะของนามนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างเช่น กระเป๋า 1 ใบ คำว่าใบรู้แล้วว่าใช้กับกระเป๋านะคะ ต่อไป รถ 1 คัน เห็นไหม คันก็ไว้เรียกกับรถ นะคะ นาฬิกา 1 เรือน ดินสอ 2 แท่ง ขลุ่ย 3 เลา นะคะ อย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าลักษณะนาม นักเรียนพอจะเข้าใจหรือยังคะ สุดท้ายนะคะก็คือ อาการนาม อาการนามคือคำนามที่บอกกิริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งมาจากคำกริยาหรือคำวิเศษซึ่งเป็นคำประสม จำเน้นๆเลยนะคะ ก็คือมีคำว่าการนำหน้ากริยา และความนำหน้ากริยาหรือวิเศษ อย่างเช่น การเรียน การออกกำลังกาย การวิ่ง การอ่าน การกิน การนอน และคำว่าความ อย่างเช่น ความรัก ความรู้ ความคิด ความสะอาด ความดี ความร้อน ความตั้งใจ นะคะ จำให้แม่นนะคะ ถ้ามีการกับความ อยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือคำนั้นก็คืออาการนาม นะคะ ต่อไปข้อสังเกตเลยของข้ออาการนามนี้ก็คือว่า ถ้าคำว่าการและความถ้าไม่ได้นำหน้าคำกริยาหรือวิเศษ จะไม่ใช่อาการนาม แต่จะจัดเป็นคำสามัญนาม ก็มีการบ้าน การเรือน การไฟฟ้า การประปา การเงิน ความอาญา เห็นไหมคะ ยังมีข้อยกเว้นนะคะ ถ้าการกับความไม่ได้นำหน้าคำกริยาหรือวิเศษนะคะ หวังว่านะคะ สิ่งที่ครูอธิบายไปนะคะ นักเรียนจะสามารถทำลงในใบงานได้นะคะ ใบงานมีอยู่2หน้านะคะ ที่ครูให้ไปทำ ก็คือให้บอกคำนามสามัญ วิสามัญ คำลักษณนาม อาการนาม แล้วก็บอกคำลักษณะนามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ภาษาไทยก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะมีกำลังใจในการทำใบงานในการเรียนออนไลน์นะคะ ครูก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตสถานการณ์โควิดนี้ไปได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ